สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันอาทิตย์คิดถึงพระสัปดาห์ที่ 23 เทศกาลธรรมดา สัปดาห์นี้ พระวรสารของนักบุญมาระโกบทที่ 7 ข้อที่ 31 ถึง 37 บอกเล่าเรื่องราวพระเยซูเจ้าทรงทำอัศจรรย์รักษาคนใบ้หูหนวก เรื่องราวนี้นะครับพี่น้องไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในพระวรสารเล่มอื่นๆ มีเฉพาะในพระวรสารนักบุญมาระโกเท่านั้น ซึ่งเพราะเหตุใดทำไมนักบุญมาระโกถึงเน้นย้ำและบันทึกเรื่องราวการรักษาชายผู้เป็นใบ้หูหนวกคนนี้ไว้ ผมอยากให้พี่น้องได้อ่านและศึกษาไปพร้อมกันครับ ให้เราลองจินตนาการนะครับว่าเราเป็นชายคนนี้ที่เป็นใบ้และหูหนวก เราถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เราไม่สามารถได้ยินเสียงธรรมชาติ เสียงหัวเราะ ของคนที่เรารัก เสียงนก เสียงน้ำไหล เสียงสายลม เสียงธรรมชาติต่างๆที่เราเคยได้ยินอยู่ทุกๆวัน แต่วันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะรับรู้หรือได้ยิน คงเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายมากสำหรับชีวิตของเรา พี่น้องครับ เราลองมองย้อนดูกลับไปในสมัยพระเยซูเจ้า เมื่อเทียบกับปัจจุบัน มีความแตกต่างกันมาก ในปัจจุบันเรามีโอกาส เรามีสิ่งที่อำนวยความสะดวกมากมาย ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยให้พี่น้องของเรา หรือแม้แต่ตัวเรานั้น ที่จะอำนวยความสะดวกให้เราได้ยินได้ฟัง แต่ในสมัยพระเยซูเจ้า พี่น้องคนที่เป็นใบ้คนที่เป็นคนหูหนวก ไม่มีโรงเรียน ไม่มีการอบรมภาษามือ หรือสิ่งที่อำนวยความสะดวกเหมือนกับเราที่เป็นข้อได้เปรียบในปัจจุบัน ดังนั้นนี่คือความท้าทายของคนในสมัยนั้นที่เป็นคนใบ้และหูหนวก สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำนี่คือความละเอียดอ่อน นี่คือความน่ารักของพระเยซูเจ้าที่ทรงใส่ใจคนใบ้หูหนวกผู้นี้ให้เราได้เห็น ผมอยากจะฝาก ข้อคิดอยู่2ประการที่ได้จากพระวรสารในตอนนี้ไว้ ประการแรก พระเยซูเจ้าทรงแยกคนใบ้หูหนวกผู้นี้ออกจากกลุ่มชน วิธีการที่พระเยซูเจ้าทรงรักษาคนใบ้หูหนวกคนนี้ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงแคร์ความรู้สึกของคน ทรงใส่ใจในทุกรายละเอียด ทรงมีความน่ารัก ที่ใส่ใจพวกเรามนุษย์ทุกคน พี่น้องลองจินตนาการดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนใบ้หูหนวกคนนี้ เขาจะได้ยินเสียงครั้งแรก เขากำลังอยู่ในความสับสนวุ่นวาย สิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำก็คือพระเยซูเจ้าทรงนำชายคนนี้ออกจากฝูงชน ถ้าหากพระเยซูเจ้าทรงรักษาท่ามกลางผู้คน พี่น้องลองคิดดูนะครับว่า เขาจะเกิดความ ตกใจขนาดไหนเมื่อได้ยินเสียงครั้งแรกข้อคิดประการที่2ที่อยากจะให้พี่น้องได้ทำความเข้าใจก็คือพระเยซูเจ้าทรงใช้นิ้วประหัตถ์ย้อนเข้าที่หูการรักษาของพระองค์ด้วยวิธีการนี้เปรียบเหมือนกับละครใบ้ซึ่งทำให้คนไข้ของพระองค์นั้นเห็นและสามารถเข้าใจโดยที่ไม่ต้องสามารถใช้คำพูดสักคำในท้ายที่สุดประชาชนได้กล่าวกับพระเยซูเจ้าว่าคนคนนี้ทำสิ่งดีทั้งนั้น พี่น้องครับ ลองมองกลับไปดูพระวรสารตอนนี้ได้กล่าวย้อนไปถึงการสร้างครั้งแรกของพระเป็นเจ้าในปฐมกาล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนดีแต่กลับต้องมามัวหมองเพราะบาปที่เราได้ทำพี่น้องครับพระเยซูเจ้าทรงเสด็จกลับมานี้เปรียบเหมือนกับการสร้างใหม่ ซึ่งดึงเราให้ออกมาอยู่ในโลกใหม่ แห่งการสร้างของพระองค์ สำหรับพระวาจาที่เราได้ทำความเข้าใจในวันนี้ผมอยากที่จะมุ่งเสนอไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเป็นเจ้า เราได้สนทนาพูดคุยกับพระองค์บ่อยแค่ไหน เราฟังพระองค์บ้างหรือเปล่าในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัส พี่น้องครับ น่าสนใจที่ว่าบาปทำให้เราได้แยกตัวออกห่างพระเป็นเจ้า บาปทำให้เราไม่สามารถพบกับพระองค์ ซึ่งสิ่งนี้เอง เราเหมือนกับคนใบ้หูหนวกผู้นี้ซึ่งเราไม่สามารถ เปลี่ยนสภาพหรือออกมาจากสภาพดังกล่าวฉะนั้นผมอยากให้ภาพของเราชีวิตของเราเปรียบเสมือนชายที่เป็นคนใบ้หูหนวกผู้นี้ เรายอมเปิดใจเรายอมรับให้พระเป็นเจ้าทรงเข้าไปอยู่ในชีวิตของเราเพื่อพระเป็นเจ้าจะได้เข้ามาสู่ในชีวิตของเรา และทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น ครับดังนั้นผมจึงขอสรุปนะครับข้อคิดจากพระวาจาในสัปดาห์นี้นะครับด้วยการอยู่3ข้อนะครับข้อแรกขอให้เรามีความเข้าใจ เข้าใจบุคคลรอบข้างเข้าใจบุคคลที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันเรามาจากหลากหลายภูมิหลังเรามีประสบการณ์ที่แตกต่างกันดังนั้นจึงขอให้เราเริ่มต้นด้วยการเข้าใจตัวของเราเองก่อนเพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวของคนอื่นและข้อคิดประการที่2นะครับคือการใส่ใจ การใส่ใจนี้ไม่ใช่เฉพาะการใส่ใจบุคคลรอบข้างบุคคลที่เรารัก พี่น้องครับในช่วงสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 นี้ยังมีพี่น้องอีกหลายคนในสังคมที่ได้รับความลำบากต้องการความช่วยเหลือจากเรา แม้ว่าการช่วยเหลือของเรานั้นจะเป็นเพียงเหมือนหยดน้ำในมหาสมุทรแต่เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่าทิ้งบุคคลชายขอบสังคมอย่าทิ้งบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือที่มาขอความช่วยเหลือเรา นั่นแหละครับสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้นะครับ เราจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยสังคมของเราให้มีความสมบูรณ์และน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ข้อคิดประการที่3คือการจริงใจ ผมเชื่อได้ว่าเมื่อเราทำสิ่งต่างๆด้วยความจริงใจทั้งต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าบุคคลรอบข้างบุคคลที่เราพบเจอ ผมเชื่อได้ว่าความจริงใจนี้จะสามารถเติมเต็มในกิจการของเราที่เราได้กระทำ ซึ่งก็คือความรักเมื่อเราทำสิ่งต่างๆด้วยความรักแล้วเราก็จะมีความจริงใจ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำครับและนี่คือข้อคิดประจำวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 23 นี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้อยู่ในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้าและมีพระเป็นเจ้าทรงนำทางชีวิตของเราสวัสดีครับ ครับและพี่น้องอย่าลืมติดตามรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระทุกวันเสาร์เวลา 18.30 น.นะครับได้ที่ช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรมอย่าลืมกดติดตามสาระดีๆนะครับบำรุงจิตใจของเราฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ